สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ถึงเวลากันอีกครั้งแล้วสำหรับการเปิดการ์ด Cookierun Braverse ชุดใหม่นะครับของประเทศไทยก็คือ Operation Timeguard นั่นเองครับผมซึ่งบล็อกเนี่ยแต่ละสีก็จะมีเขาเรียกอะไรผู้พิทักษ์กาลเวลาเป็นของตัวเองนะครับ แน่นอนว่าผมอยากได้สีม่วง เพราะผม main สีม่วงเป็นหลักนะครับ เพราะว่าบล็อกเนี้ยมันจะมีสีม่วงที่เป็นTimekeeper สีม่วงสุดเจ๋ง แล้วก็อยากได้คุกกี้เงาะนะครับ เอามาไว้ลด damage ระหว่างที่ฝั่งตรงข้ามเขาโจมตีมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเซิร์ฟบล็อกแรกกันก่อน จะได้อะไรบ้าง ไปดูกันเลย มาครับ ก็บล็อกนี้นะฮะ เปิดออกมาปุ๊บ ได้ข่าวว่ามันจะมีซอง promo มาให้ซองหนึ่งนะครับ อยู่ข้างในนี้ นี่โอ้ยอันนี้ก่อน นี้ก่อน นี่ เฮ้ย อันนี้ item code สำหรับคนเล่น Cookie Run Kingdom นะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไว้แยก ส่วนนี้เป็นซอง promo ที่จะให้มาข้างในนะครับ 1 ซองต่อ 1บล็อกนะครับ เป็นลองกอง dragon เหรอ promo เฮ้ย งั้นก็ต้องมีลองกอง dragon ออกมาให้เราปะไม่รู้ผมจะได้ โอ้โห ขอบมาแบบใบธรรมดานะครับ สีเหลือง ไม่รู้จะเป็นใบอะไร ฟิงชีสเค้กนะครับ ชีสเค้กคุกกี้ อ่ะ แยกไว้ อันนี้ใบ promo นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หมดนี่ผมจะได้อะไรบ้าง UR เท่าไหร่ SUR เท่าไหร่ กี่ใบมีแถมไหมนะครับ rare อะไรขอสีม่วงเยอะๆ ไปดูกัน เหมือนเดิมนะครับ ไฮไลท์ก็คือจะเป็นเน้นซองที่ เอ้ย เน้นใบที่เป็น rare ระดับแบบ rare rare UR อะไรอย่างนี้อ่ะแต่เดี๋ยวเราประเดิมให้ดูซองแรกก่อน เปิดมานะครับ ซองเหนียว ซองเหนียวเหมือนเดิม นี่นะครับ การ์ดก็จะเป็น full art ไปแล้วนะครับ มาการอง พลัม โกโก้ อุ้ยน่ารัก น่ารักเชียร์สตรอเบอรี่ครีม และก็ stage ว่ะเมสซี่ TBD Director Office ไอพวกแก๊ง TBD นี่น่าจะเป็น map ของ Timeguard นะครับ ทั้งหลายแหล่หลายๆสีก็จะมีแตกต่างไป เอาละเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์แต่ละใบกันเลยดีกว่า มันเหงาเหงาไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยอะ่ะทำไมมันไม่ออก มันออกลึกจังเลยนะบัตเตอร์ครีม ไฟแคคเกอร์ มังคุด ส้ม และหุยมาแล้วมาแล้วมาแล้วใบแรก ใบแรก ฮิตใบแรกของเรา เป็นอะไรหนึ่งสองฟิงโอ้ยสีแดง Starch Noodle Cookie นะครับ ก็ทำอะไรได้หว่า เมื่อลงมาเลือกการ์ดหนึ่งใบของฝั่งตรงข้าม rest ที่เลเวล2หรือต่ำกว่า และคุกกี้ใบนั้นก็จะโดน2 damage โอ้โห ลงมาจับ rest นะครับ แล้วก็ยิงไปอีก2นะฮะ เน้นๆหุ้ยเจน่ารักด้วยคุณเจ ไปครับคุณเจ ออกมาแล้วฮะ SR ใบแรก ของไม่ออกเลยอ่ะ คอตตอน TBD เอ้ย นี่ไงนี่ไงแก๊ง TBD จะเหมือนพวก TVA ป่ะ นะนี่เฮ้ย White Ghost Cookie นะครับ เป็นใบ flip นะครับ flip อันนี้ flip heal flip heal Sniffy Coco Palm และขอบ อันนี้ขอบ rare ธรรมดา 1 2 ฟิง สีม่วงว่ะ Scorpion Cookie นะครับ คุกกี้รสแมงป่อง skill Venom Sting ถ้ามีหลุม 15 ใบ คุกกี้ใบนี้บวก Attack 1 เป็นคุกกี้สายโจมตีที่ก็ถ้ามีหลุมเยอะ ก็จะตีเป็นจ่าย3 ตี4 damage นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆ เป็นใบ rare ใช้งานง่ายๆ แต่ยังกลางๆอยู่ ยังไม่ได้เก่งมาก ไหนขอดูใบที่เก่งกว่านี้ซิ โอ้โห สีฟ้าเต็มเลย เมลอนบัน อัลมอนด์ และ เฮ้ย มา โอ้โห สีเขียวมาแบบนี้ 1 2 ฟิง เฮ้ย Purple Yam ไปอยู่สีเขียวแล้วครับ เป็น SR ด้วยนะฮะ Exploding Rage เมื่อลงมาเลือกคุกกี้ฝั่งตรงข้าม เลเวล2หรือต่ำกว่า1ใบ rest แล้วก็ยิง ฮะ ยิง2อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เหมือนกันเลยเอฟเฟกต์เหมือนกันเลย ยกเว้นเอฟเฟกต์ตีนะครับ Return 1 card from your support area to your hand อ๋อ ตีแล้วเอา support ขึ้นมือใบหนึ่ง แล้วก็จั่วหนึ่ง อ๋อ อันนี้ไว้เติมมือได้นะครับ เอาไว้เติมมือได้นะครับนี่ เอฟเฟกต์พื้นฐานคล้ายกับ Stash Noodle Cookie ใบนี้เลยนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กัน ออกแต่สีที่ไม่ได้เล่นน่ะ เอาสีม่วง ขอสีม่วงแบบแจ่มๆนะ สักใบหนึ่ง Pirate Pancake เฮ้ย มันมีแวบๆมา Pink Choco เฮ้ย ใบนี้ดู ขอดูนะ น่ารักดี น่ารักดี เฮ้ย โอ้โห มาแล้ว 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 ของโหดมา ของโหดมา ดูขอบ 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 UR UR ใบแรก ของบล็อกนี้นะครับ 1 2 ฟิง โอ้โห dragon จริงๆ แต่เป็นสีแดง พิทยา dragon cookie นะครับ ทำอะไรได้อ่ะ พอลงมา discard 1ใบที่เป็นคุกกี้สีแดงจากมือ เลือกคุกกี้ฝั่งตรงข้าม1ใบ ยิง1 damage เอฟเฟกต์ on play ดูธรรมดานะครับ ส่วนเอฟเฟกต์อันนึง จ่าย3ตี3หลังจากนั้น ถ้าคุกกี้มี HP 4 หรือต่ำกว่า เลือกฝั่งตรงข้าม2ใบ ยิงใบละ1อ๋อ ยิงซ้ำได้ เฮ้ย เก่งนะเนี่ย เก่งเก่งเก่ง UR ใบแรกของเราครับผม เป็นสีแดงนะครับอุ้ย มันเงียบเหงามาหลายซองแล้วนะ เอาจริง เงียบเหงามาหลายซองมาก หุ้ยชุบมา มาเล็กน้อย มาเล็กน้อย ปึ๊บปึ๊บ Firecracker มังคุดอีกแล้วซีซิก แคนนู และฟิง โอ้โห คุณปู่โสมครับ คุณปู่โสม ไปไป อ่ะ นี่เปิดได้พอดีนะครับ ชีสเค้กคุกกี้ใบที่เป็นแบบธรรมดาในบล็อกนะครับ เทียบกับ promo โอ้โห แม้ว่าจะเป็นระดับใกล้กันนะครับ ระดับเดียวกันเลยแหละ แต่ความสวยงามของ artwork ต่างกันเล็กน้อยครับ ชุดเปลี่ยน ชุดนางเปลี่ยนเหมือนเป็น skin เพิ่มมานะครับ ก็สวยดีใครที่ได้มาก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าเป็นใบใช้อะนะ เอ้ย มันจะเหงานานไปแล้ว มันจะหมดอยู่แล้วนี่ทุกคน Coffee Pilot Pumpkin TBD Machine Room และหุยมาแล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วหุยขอบสวยจัดเลยอุ้ยขอบสวยจัดเลย ระดับ S ต้อง SUR แล้วล่ะ SSR ว่ะ ดูทรงสีอะไรสีม่วงไหมหนึ่งสองฟิงเฮ้ยเชอร์รี่คุกกี้ สีม่วง สีม่วงจริง สีม่วงจริงทุกคน สีม่วง สีม่วง เป็นเชอร์รี่แบบ skin ฮะ You can't catch me นะครับ ถ้าพอเราโจมตีปุ๊บจ่าย2ตี2ใช่ไหม ถ้าเรามีคุกกี้ในสนามเลเวล3สามารถใช้1ม่วง เอาคุกกี้ใบนั้นทิ้งลงไป แล้วก็เล่นเลเวล1อ๋อ บางทีเอาไว้เคลียร์บอร์ดนะครับ เวลาเราเล่น deck สีม่วงอ่ะ บางทีมันจะมีแบบสมมติ3ใบเนี้ย on play ดีมาก แต่พออยู่บนสนามแล้วมันจะเฉยๆอะไรเงี้ย แล้วก็เคลียร์ทิ้งลงหลุม แล้วก็สลับเลเวล1มา เสร็จแล้วมันจะมีใบที่สลับเลเวล1ไปเป็นเลเวลอื่นอะไรเงี้ย ก็เอาไว้วนๆได้นะครับ เฮ้ย เก่ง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 แต่ SP มันน้อยไปหน่อยนะออกเป็น SR ไปแล้วอะแล้ว UR ที่เหลือผมอยู่ไหนเนี่ย ขอ UR สีม่วงสัก2ใบได้ไหมขอ UR สีม่วงสัก2ใบได้ไหมไพเรตแพนเค้กครัวซองและเฮ้ยมาอันนี้น่าจะ SR นะครับ1 2 <laughs> โอ้ยแม่งเอ้ยเหมือนกันเลยทุกคน อ่ะนี่ไง น้องบอกว่าเอ้ยเก่งนักใช่ไหม มาเล่นฉันสิ ให้มา2ใบเลยครับ อันนึงก็ Full Art อันนึงเป็น SR ธรรมดานะครับ ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันเดี๋ยวเอาไปใส่ deck เอาไปใส่ deck นะน้องลูก ดีไม่ดีอันนี้ออกยาวๆเลยหรือเปล่านะครับ ไปเปิลสปินชฮีโร่นี่คุกกี้ไอรอนแมนและเฮ้ยมา SR อีกแล้ว ขอสีม่วงอีก1 2ฟิงเฮ้ยไฮเดนเยียสีฟ้าครับผม ทำอะไรได้อ่ะ เมื่อลงมา ถ้าเรามีการ์ดใบบนมือ 5 ใบหรือมากกว่า เลือกฝั่งตรงข้าม rest ที่เป็นเลเวล 2 หรือต่ำกว่า แล้วก็ยิง2 damage อุ้ย เอฟเฟกต์คล้ายๆกันเลยพวก SR นะครับ มันจะเป็นเงื่อนไขสักอย่างหนึ่งแล้วก็ยิง2 damage ใส่คุกกี้ตัวที่เลือกของฝั่งตรงข้ามนะครับ เออ ประหลาดดี ประหลาดดี แปลว่าทุกสีก็จะมียิง damage แล้วเรียบร้อยนะครับ UR สัก2ใบแล้วล่ะ เพราะมันออกมาใบหนึ่ง UR มันน่าจะให้3ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดบล็อกหนึ่งน่าจะให้3ป่ะ โซลต้นหอม มิ้นเวเฟอร์ โปรเฟตคุกกี้ และ เฮ้ย โอ้โห ธรรมดา ไม่มีอะไร ผมเหลือ2ซองครับทุกคน มา เดี๋ยวรู้เลยว่า2ซองนี้มันจะเป็น UR โดยบังคับไหมนะครับ บ้านน่ะ ผมจะได้ UR ใบเดียวได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ กัมโบ ก็หมักฝรั่ง ซินนามอน วิแบกกาลิกน่ารัก ดากอนิกออร่า และนี่ไง เฮ้ย มันเป็น rare ธรรมดาเอง อ๋อ SSR กินที่ไปแล้วแน่เลยว่ะ อันนี้ซองสุดท้ายแล้วนะครับซองสุดท้ายละ Butterfly Key Relic และ อ่ะ อันนี้น่าจะ UR นะ หรือ SSR วะ มันดูเหมือน SSR มากเลยอะ UR สีเขียว โห ใบอะไรวะเนี่ย Wind Archer อีกแล้วเหรอ 1 2 วิ่ง เฮ้ย Timekeeper สีเขียว นี่ไง มี Timekeeper ของทุกสีจริงๆนะครับ เอฟเฟกต์นะครับ มันสามารถใช้ skill ที่แบบเมื่อจบ turn เลือก5ใบฝั่งตรง support area นะครับ แล้วก็เอาใบที่เหลือขึ้นมือหมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนตีปุ๊บ จ่าย3ตี3แล้วก็ใช้1เขียว ถ้าเรามีการ์ดใน support area มากกว่าฝั่งตรงข้าม3ใบ อ๋อ แล้วก็เอาการ์ดเขียว2ใบจากมือมาอยู่ใน support area แบบ active ได้เลยนะครับ เอาไว้ ramp แต่ว่ามันเงื่อนไขมันก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ มันไม่เชิงเยอะอะมันเป็นเชิงแบบ เพราะมันจะมีแค่5ใบเท่านั้นอะที่อยู่ในสนาม เพราะที่เหลือมันจะขึ้นมือนะครับ ก็ต้อง ramp มากันนิดหน่อย แต่มันก็ทำให้เปลี่ยนการ์ดใน Support Area ได้ดีนะครับ ผมได้ UR แค่2ใบเองเหรอ เออ ผมได้ UR 2ใบนี้ครับ แล้วก็ SSR ใบหนึ่ง SR 4ใบนะครับ อันนี้ นี่ ให้ดูที นี่นะครับ UR ผมได้2ใบนี้ ก็คือพิทยาดากอนคุกกี้ แล้วก็ Timekeeper สีเขียวนะครับ ส่วน SR ได้ทั้งหมด 4 ใบ แล้วก็มี SSR ใบหนึ่งเป็น Cherry Cookie นะครับ โหถือว่า เฉยๆบล็อกนี้ครับบล็อกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนใบ rare จะมี1 2 3 4 5 6 7 8ใบ อ่ะ แน่นอนว่าเราจะไม่หยุดเท่านี้เราจะไปกันต่อนะครับกับบล็อกที่2อีกบล็อกหนึ่งนะครับ นี่ครับข้างบนเขาจะเขียนไว้ว่า มันจะมี ลองกองดราก้อนเป็น promo pack อยู่ข้างในนะครับ อ่ะยังไงการ unbox ครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Our Game Trading นะครับที่ส่งมาให้ผมเปิดกันถึง2บล็อกเลยทีเดียวไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบล็อกที่2จะได้อะไรที่มันเจ๋งแจ๋วหรือไม่อ่ะเปิด promo ก่อนเลยมา เอา promo ก่อนเลย เราวัดดวงด้วย promo เลยมา ลองกันดราก้อน promotional pack โอ้โห rare มาเลย rare เขียวด้วย บ่ได้ใช้เด้อผมบ่ได้ใช้เด้อ ฟิง แซนด์วิชคุกกี้ ไปนอนข้างๆแหละ เหมือนบล็อกนี้จะสีเขียวกับสีเหลืองออกเยอะเหมือนกันนะ ไม่รู้ทำไม pepper สตรอเบอรี่ แหมพอเป็นอย่างนี้แล้ว ออกมาเฉลี่ยเชียร์เฮ้ยอันนี้ S โอ้โห SR ใช่ไหม SR สีเขียวแน่นอนนะครับ SR สีเขียว1 2ฟิง วอลนัทคุกกี้นะครับ ทำอะไรได้บ้างเฮ้ยเลเวล1เอง HP 2จ่าย2ตี2หลังจากนั้น เอาคุกกี้จาก Support Area ขึ้นมือใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกคุกกี้ใบหนึ่งที่มี HP 5 หรือต่ำกว่าอ๋อไป heal เอา support ขึ้นมือพอตีแล้วเอา support ขึ้นมือ heal ได้นะครับเฮ้ย เก่งนะเนี่ยสีเขียวเหมือนรอบนี้สีเขียวจะเก่งหรือเปล่าอลัว Lotus Root Black Garlic ใบ flip นะครับเชียร์ลีดเดอร์และอุ๊ย ขอบมาแล้วสีม่วงแน่เลย SR ใช่ไหม โอ้โห SR โอ้โหมันดูสีแดงแล้วว่ะ1 2ฟิง Sugar Swan เมื่อคุกกี้ใบนี้โจมตีนะครับถ้าคุกกี้นี้มี HP 4 หรือต่ำกว่า ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถใช้ trap ได้โอ้โหเพิ่งสังเกตว่าเลือด6เลยนะเนี่ย โอ้ถ้าใบนี้เลือด4หรือต่ำกว่านะครับฝั่งตรงข้ามตอนที่ใบนี้ตีนะฝั่งตรงข้ามจะใช้ trap ไม่ได้นะครับก็คือตี3โดนเน้นๆ พลิกไม่ได้เฮ้ย ดูเป็นตัวตีที่เก่งดีนะครับ rare มาเรื่อยๆครับ rare ตอนนี้ได้มา4ใบละเป็นสีฟ้าซะ2นะครับมีม่วงไป1 Ice Candy Cookie Firecracker White Ghost Prophet และอุ้ยมาแล้ว อุ้ยสีแดงอีกแล้วเหรออย่าบอกนะพิทยาอีกอะ UR ปะ UR พิทยาอีกปะเนี่ย1 2ฟิงโอ้โหแม่งเอ้ย หรือว่าเขาอยากให้ผมเล่นสีแดงวะ สีแดงของดีออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมจะสามารถจัดสีแดงได้หรือเปล่านะครับดูนี่มี2ใบแล้วเนี่ยพิทยา2ใบแล้ว เหมือนโชคชะตามันไม่อยากให้ผมเล่นสีม่วงว่ะ มันเลยไม่ค่อยได้อะไรที่เป็นสีม่วงดีๆเท่าไหร่เลยอะแบบออกน้อยมาก2บล็อกแล้วนะ2บล็อกติดกันแล้วนะ Crunchy Chip Roll Cake Beet Root Cookie Time Craft และ หุยมันมามืดๆทะมึนทึนว่ะ ม่วงแหละ ม่วงป่ะ ม่วง โอ้ secret ธรรมดานะครับ ก็เป็นใบอาธรรมดา1 2ฟิง นี่ไงชีสเค้กโอ้โห สีเหลืองด้วย ขอบแม่งม่วงหลอกเฉยๆ โอ้โห ชีสเค้กผมมี3ใบแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โหบล็อกนี้หนักกว่าเดิมอีก เกลือแบบเหงาๆ มาใส่บอก Pirate Pastel อุ้ยอุ้ยมันอุ้ยมันหลุดมา โอ้โห สีเหลืองชัดเจน1 2 ฟิง Mango Cookie เฮ้ย นี่ไงมะม่วงมะม่วง ลงมาจ่าย1เหลือง ถ้า break area มีเลเวล3หรือสูงกว่าซึ่งมันง่ายมากเลยนะ เลือกฝั่งตรงข้าม1ใบ rest level 2นี่ไง แล้วก็ยิง2 damage นี่เลย ใบ rest สีเหลืองครับ ใบ rest ยิง2ของสีเหลืองนะครับ มาแล้ว มีทุกสีจริง อันนี้มีทุกสีจริง สีม่วงที่หายไปนะครับ อ่ะไวโกดโอ้โห มาเป็นอันเดิมเลยหุยอันนี้แหละ ผมว่าอันนี้น่าจะ SR ไหม ขอบ SR ไหมขอบ SR นะครับ สีม่วงหรือสีอะไร1 2ฟิงอุ้ย โยเกิร์ตครีม สีม่วงแล้ว นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วอีก Magical Spirit of the Lamp โอ้โห เทคยาวมาก เมื่อคุกกี้ใบนี้ลงสนาม จาก อ๋อ ลงหลุมจากสนาม ดู3ใบบนสุดของ deck แล้วก็โชว์การ์ดสีม่วง1ใบ แล้วก็เอาขึ้นมือนะครับ เอาแล้วเอาที่เหลือลงหลุม อ๋อ โอ้ ใบนี้ดี ใบนี้ดี เอาไว้แบบลงมาแล้วเอาสลับได้นะครับ มันจะมีพวกใบที่มันสลับสีม่วงลงหลุมได้ ก็เล่นหลุมวนไป แต่ตอนนี้ออกมาให้เล่นก่อน เหลือ4ซองแห่งโชคชะตาอีกแล้วนะครับ กับ UR ที่เพิ่งออกไปใบเดียว UR ที่เพิ่งออกไปใบเดียว ขอ3อีก2 UR ได้ไหม4ซองเนี้ยขอ2 UR ได้ไหม มาลุ้นไปกับพร้อมกัน4ซองสุดท้ายนะครับ ว่าผมจะได้ UR เพิ่มกี่ใบ อุ้ยไดโนกิตติ้งน่ารักจัง ปุ๊บปุ๊บโอ้โห แลแน่นอน Dark Fondue นะครับ สีเหลือง เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกัน ยาวๆเลยเนี่ย เอาจนสุดทางเลยอะซองที่3นะครับ อันนี้ซองที่3หรือเรียกว่าซองที่2ดิ นั่นแหละ นั่นแหละ อ่ะ มาอุ้ยอุ้ยมันเห็นแวบๆมันเห็นแวบๆ mint choco แอปเปิ้ล pumpkin เมสซี่ TBD และฟิงโอ้ยสีเขียวแล้ว สีเขียวอีกแล้ว เอ้ย หรือมันอยากให้เล่นสีเขียววะเนี่ย Timekeeper เขียวออกมา2ใบนะครับ ไม่เคยเลย ไม่เคยจะตรงสี โอ้โห แต่ถ้าเอาจริงๆในแง่การเล่นน่ะ ถ้ามันตรงสีที่เราเล่นน่ะ ถือว่าดีนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปหาเพิ่มเยอะนะครับ อันเนี้ย Sparkling Long the Chat Cookie โอ้โห ชื่ออ่านยากมาก DJ Cookie และใบ โอ้โห เหมือนเขาอยากให้ผมเล่นสีเขียวกับสีแดงครับ 2บล็อกนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันว่าบล็อกนี้ผมได้อะไรบ้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล8ใบเท่าเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้มี UR 2 ใบก็คือเป็นพิทยาดราก้อนกับ Timekeeper สีเขียวนะครับแม่งเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเหมือนบล็อกที่แล้วเป๊ะเลย UR ส่วน SR ก็ได้4ใบนะครับ แล้วก็ Secret ใบหนึ่ง เป็น Secret แบบแรธรรมดานะครับ SR ค้าสีอย่างละใบอย่างละใบนะครับ นี่ คุณดู คุณดู นี่ไง โอ้โห อยากให้ผมเล่นสีเขียวกับสีแดงแน่เลยสำหรับบล็อกนี้นะครับ อ่ะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ Cookierun Braverse นะครับบล็อกใหม่ล่าสุดกับ Operation Timeguard นะครับ ใครที่สนใจก็ลองหาตามร้านการ์ดใกล้บ้านคุณดูนะครับ ถือว่าเป็นอีกเซตหนึ่งที่ skill ของคุกกี้แต่ละใบค่อนข้างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็บล็อกนี้เป็นบล็อกที่ 3 แล้วบล็อกหน้าบล็อกที่ 4 หวังว่าบล็อกหน้าผมจะได้สีม่วงมากขึ้น ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Our Game Trading นะครับ ที่ส่ง Cookierun Braverse มาให้เปิดกันนะครับ ส่วนคราวหน้าจะเป็นการ์ดอะไรจะเป็นบล็อกอะไร เอาไว้เจอกัน ตอนนี้ขอตัวไปจัด deck ก่อน บ๊ายบายครับ